ต้นไม้พอต้นไม้พอ
ไปแล้วไปแล้วจะไปไหน ดาวจะไปไหน ไปแล้วครับ ช้างน้อยตัวนี้ตกมันอีกแล้วครับ ไปใส่อีก
ไปหาแม่ไปหาแม่เฮ้ย เฮ้ย
เจดาวเอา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  น้อยดาวมงคล โอ้ เอาละครับ เอาละครับ
เออต้นไม้พอเฮ้ยดอกไม้ เฮ้ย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 
เออ ช้างน้อยคุกฝุ่นเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
อืมอืม อืมฝนขาวฝนแข็งอืมอืม เขียดนอนขัด <laughs> นอนขัดโอ้โกรธโกรธโกรธพ่อเบ้มไปหาแม่แป้งงอนครับงอน เฉียดเลยโอ้ต้นไม้
ไม่เฮ้ยเฮ้ย
นี่เรามาดูช้างตกมันครับ เริ่มแล้วครับ พอเจอน้ำมันเข้าไปนะคะโอ้โหช่วงบรรยากาศยามเช้าๆสุดยอดครับ ช้างน้อยตัวนี้ ไม่รู้ว่าโตขึ้นจะได้ไปแห่งานหรือเปล่านะคะ ตกมันทุกวัน เฮ้ยเฮ้ย อ่าอ่า โอ้ยอาบน้ำให้พูบกับเป็นอึ่งอ่างอึ่งเผาเล่นขี้ดินทรายหลดเนาะ บ่ได้ไปใส่ดอกค่ะอยู่น้ำทรายนี่ล่ะอึ่งเผาตัวนี้ ดาวเอ้ย
เป็นบ่าวแล้วเป็นนอนเป็นเด็กหน่อย
หนู3 ขวบจะ4 ขวบแล้วนะลูก
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้พอต้นไม้พอ
ไปแล้วไปแล้วจะไปไหน ดาวจะไปไหน ไปแล้วครับ ช้างน้อยตัวนี้ตกมันอีกแล้วครับ ไปแล้วหายแล้วเข้าป่าเข้าป่าดงพงไพรแล้วครับ เขียดเขียดพอใบไปเขียดเขียดพอใบไปพะเนียดเขียด จะไปได้ไงวันนี้หนูเปิดโรงเรียนไปแล้วไปแล้ว เอาเอาเขียดครับ ผมอยากไปทำงานพ่อทำไมไม่ให้ผมไป เอาเลยครับ เอาเลยครับ วันนี้มีงอน งอนครับงอน สิดีกันง่ายบ่เนาะมื้อนี้เนาะกับพ่อนี่เนาะ ป๊าดรถคณะหมอลำผู้ใดเรามาจอดอยู่นี่ ทีมงานดาวมงคลพนาหมอลำคณะนี่บ่เคยได้ยินได้นี่ เคยได้ยินแต่ช้างพายดาวมงคล อันนี้เป็นทีมงานดาวมงคลนี่บ่เคยได้ยินได้ค่ะ เพิ่นคือสิเล่นดีเนาะหมอลำนี่เนาะ ไปแล้วไปแล้ว งอนงอนงอน ขอเสียงพระเอกหมอลำหน่อยค่ะ ขอเสียงพระเอกหมอลำหน่อยค่ะ
ต้นไม้เฮ้ยเฮ้ยไปยังไปยัง เฮ้ย ไปยังเลยไปเลยเฮ้ย นอนเล่นหน้าบ้านไปเฮ้ย
อย่าเถียงเถอะเว้ย ท่านบอกแล้วเป็นหยังต้องเถียงนำ
นอนเล่นหน้าบ้านนอนเล่นนอนลง เออนอนลง เออนอนลง อย่าไปไกลอย่าไปไกล
ไปแล้วไปแล้ว หนูจะไปไหนครับ ช้างน้อยตกมันอาละวาดครับ วิ่งฮัดซ้ายวิ่งลัดขวา ไม่ผมไปใส่ผมเล่นทูต้นไม้ก็ได้ตัวครับ อุ้ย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  อุ้ยทาถูต้นไม้ไหมอุ้ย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  โอ้ถูต้นไม้โลกแบบโลกจดจำครับ โอ้โหดูนะ โอ้โห โลกต้องจดจำผมไปอีกนานครับ เอา ไปใส่อีก ไปใส่อีก
ไปหาแม่ไปหาแม่เฮ้ย เฮ้ย
เจ๊ดาวเอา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  เอาเอา
ไปเล่นหน้าบ้าน
เอา เอา เอา
ไปเล่นหน้าบ้าน
มาเล่นหน้าบ้านเดี๋ยวไปเล่นนะแม่ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ เอาช้างป่าช้างป่าช้างป่ามาจากไหนช้างป่า ไม่เป็นผมไม่เป็นช้างป่าผมเป็นช้างบ้าน ไม่ไป โย <laughs> โย ไม่เอา โอ้ยเนาะ เอาแต่ใจก็เอาแต่ใจโพด พุ่นพุ่นพุ่น เอาอีกแล้วเอาละจ้องแล้วจ้องแล้ว จ้องจะไปหาแม่อย่างเดียวเลยเป็นเด็กที่อ้อนโตแล้วนะลูก จะ4 ขวบแล้ว เอาแล้วพอเล่น
ไปไปไปเล่นหน้าบ้าน เฮ้ย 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 เฮ้ย
เถียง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  มีเถียงครับ
ไปเล่นหาแม่เฮ้ย ไปเล่นหน้าบ้านเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮ่า ฮ่า เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ เฮ้ยเว้ยเว้ย เครียดให้พ่อไปเตะกอไผ่บ่ได้เด้อ
หาหน่อไม้ เออ พักพักพัก
เปิดเป็นก้าวส้นกอไผ่กอบักอย่างไง เอหนึ่งเทง เพื่อนน่ะ พลังช้างมหาศาลนะคะ
หาหน่อไม้เห็นบ่
ดูค่ะ ปาด ดันลงนี่เพื่อสิกุ้มหาหน่อไม้ เก่งจังเลย ทำไมฉลาดเยี่ยงนี้ เจ้าช้างน้อยดาวมงคล โอ้ เอาละครับ เอาละครับ
เออ ต้นไม้พ่อ เฮ้ย ดอกไม้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เออ ช้างน้อยคลุกฝุ่น เออ เออ
เฮ้ย เฮ้ย
ฝุ่นขาวฝุ่นแข็ง เขียดนอนขัด <laughs> นอนขัด โอ้ โกรธ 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 พ่อเบ้มไปหาแม่แป้ง งอนครับ งอน เขียดแล้วดิ โอ้ ต้นไม้
ไม่เฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
บ่ได้งึดเด้อต้นไม้ไผ เออ บ่งึดเด้อต้นไม้ไผ
เล่นมือเบียงก็ล่ม เฮ้ย
ต้นไม้ไผผมบ่สน ผมขอเล่นอย่างเดียว ไปแล้ว ไปใส่นอบาทนี่ โอ้ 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 หาหน่อ หาหน่อไม้ เอา เอาไม้ มีบ่ มีบ่ ไปแล้ว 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 ตู้ตาตุ้มต่ำ ไปแล้ว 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 เพลินเหนื่อยแล้ว โอ้ย ไปนำหาตัวยูก่อนค่ะ ช้างหลุดนะคะ น้องดาวหลุดไป หมูเอ้ย หมูเอ้ย เห็นไหมตัวยู เห็นแล้ว โอ้โห ตกมันครับ ผมตกมันครับ ผมยังไม่หยุดตกมันครับ เออ เออ เอาบ่ได้ดอกค่ะ บ่ได้ คุ้มบ่ได้ค่ะ ช้างน้อยตัวนี้ ตกมันดีอะโพด พุ่น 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 พ่อเอาไม่อยู่นะคะ ต้องเอามาผูกไว้ เพราะว่าตกมันเก่งจังเลย ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ